ดอกไม้พี่น้องทิวลิปสวยๆ อาข่อยแล้วซื้อให้ ทุกๆปีจ้ะ พอถึงเทศกาลนั้น ฤดูใหม่ก็สิซื้อ ดอกไม้ให้กันจ้ะข่อยซื้อให้เลาเลาซื้อให้ข่อย เปลี่ยนกันซื้อให้พี่น้องเพิ่นเลาให้มื้อก่อนนี่กำลังบานงามๆจ้ะ ดอกทิวลิป โอ้ย เช้านี่เมฆหมอก เมฆเมฆพี่น้อง เมฆฝนเมฆหมอกนะ ทะเลสาบ ทะเลสาบทะเลสาบ ลิบๆทะเลสาบลิบๆหญ้าฟันสิงโต กำลังโผล่ละจ้ะ อิหยังก็ล่ะ ผักชีล้อมพี่น้องผักชีล้อมอ่อนจ้ะเต็มเลย พุ่น แม่นหมดเลยจ้ะ มองนี่ขี้เดียนหลายพี่น้อง เพิ่นก็ดินดินเพิ่นงาม ดินเพิ่นดินเก่านะจ้ะเอามาถิ่มใส่นี่ ยังเก็บบ่ทันได้อยู่จ้ะเพราะยังหนาวอยู่ยังบ่ทันใหญ่อยู่ ล้อมเบิ่งเบิ่งสักๆพี่น้องผักชีล้อม หน้าตาผักชีล้อมอ่อน นี่ก็เป็นแหนแหนเพิ่นให้ความชุ่มชื้น ดินเขาเจ้า แหนหญ้าขึ้นจ้ะ หญ้าอีหยังกำลังขึ้นขึ้นใบ หญ้าพวกนี้ทนความหนาวจ้ะ จักสิถ่ายหยังให้พี่น้องเบิ่งอัน กระเทียมปลาแถวข่อยยังบ่ทันมีเลยจ้ะ นี่ คล้ายๆต้นใบผักแป้นเนาะพี่น้อง นี่จ้ะ นี่พี่น้องนะ กำลัง งามงาม ดอกไม้ดอกไหล หลังบ้านข่อยเองเนี่ยพี่น้องนะต่อไม้ต่อไหลกำลังขึ้น มาลองต้องแต่งจ้ะ Snowdrop ดอกอัน snow หยดพี่น้อง snow ย้อย snow หยดย้อย พี่น้องเบิ่งดอก snow หยดย้อยจ้ะ Snowdrop drop เห็นบ่จ้ะ ดอกมันก็สิประมาณนี้จ้ะนี่ ใบเพิ่นคล้ายๆใบ ใบกระเทียมเนาะจ้ะใบต้นหอม ดอกสโนหยดย้อย ขาวๆจังสิละจ้ะ จ้ะพี่น้อง จัก อากาศก็เย็นเย็นจ้ะ หอมเด้อจ้ะพี่น้องหอมหอม นี่จ้ะ จัก อากาศก็เย็นเย็นจ้ะ หอมเด้อจ้ะพี่น้องหอมหอม นี่จ้ะ อันนี้ ดอกอันอีหยังวะนี่กำลังขึ้นหอมหอมเลยพี่น้องจักว่าดอกอีหยังจ้ะ ดอกไม้ ดอกไม้นะฤดูใบไม้ผลิจ้ะ น้องเห็นบ่ ถ่ายไก่หลายเพิ่นก็บ่สัตว์เนาะจ้ะ หกโมงแล้วได้จ้ะ เออก็ยังออกมาถ่ายอยู่ หญ้าฟันสิงโต กำลังโผล่ละจ้ะ หญ้า อืม ดอก ดอกบัวดิน พี่น้องพี่น้องบ่เห็นบ่ อันน่ะ เอียงเหรอผักซี่ล้อมจ้ะเบิ่งนอผักซี่ล้อมพี่น้องเบิ่ง ปาด นอผักซี่ล้อม ขึ้นเต็มเลย อืม อากาศเย็นคิดว่าแดด ถ้าแดดออกร้อนๆอาทิตย์หนึ่งก็สิขึ้นแบบพรึบพรึบเลยพี่น้องนี่ นี่จ้ะ ถ่ายเบิ่งคักๆจ้ะ นอผักอันผักซี่ล้อมอ่อนจ้ะขึ้นเต็มเลยพี่น้องเห็นบ่ แม่นหมดเลยจ้ะน่ะนั่น ผักชีล้อม เพิ่นหนาวพี่น้องเพิ่นเลยบ่ทันใหญ่ไวปานใดจ้ะนี่ ปาดเต็มเลย ดินดีหม่องนี้ ขี้เกียจเดียนหลายเพิ่นก็เลยแบบ เต็มเลยพี่น้องเอ้ย มื้อเช้าพี่น้องตอนนี้สิสี่โมงเช้าแล้วจ้าทางสวีเดน มืดพี่น้องคือฝนสิตกนี่ เดี๋ยวข้อยสิแดดออกข้อยสิมาถ่ายอีกเด้อจ้านี่มันครึ้ม อันแสงตะเวนสิกระทบน้ำกระทบบ่ได้เพราะว่าเพิ่นครึ้มจ้ะ นี่พี่น้องบรรยากาศหนาฤดูใบไม้ผลิก็สิประมาณนี้จ้ะ ต้นไม้ต้นไหลยังบ่ปงเลยพี่น้องเลย หญ้า ใบไม้ยังแห้งอยู่ อากาศเย็นจ้ะ เย็นแฮง ถ้าแดดออกมาแน่ก็สิไคอยู่ ต้นหวาน ยังบ่ทันออก ตะไคร้ขึ้นตามต้นไม้